สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครพื้นบ้านละครจักรๆวงศ์ๆกับดิน Pacharapapon นะครับ คุณผู้ชมครับพิกุลทองเตรียมลงจอประมาณเดือนมีนาคมนี้แล้วนะครับ เตรียมรับชมได้เลยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็รอติดตามอยู่นะครับ และคาดว่าละครเรื่องนี้แหละนะครับ น่าจะเป็นละครที่มาชิง มาทวงบัลลังก์เรตติ้ง นะครับ ตอนเช้าของจักรวาลสามเศียรของละครพื้นบ้านนะครับที่ดินบอกแบบนี้เพราะว่าอะไรเราทราบกันดีว่านางเอกของเรื่องนะครับผู้ที่รับบทพิกุลทองก็คือน้องปูเป้ เกศรินทร์ น้อยผึ้ง นะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับน้องปูเป้เองเนี่ยก็เคยทำเรตติ้งไว้สูงในเรื่องสังทองนะครับมีทั้งหมด 5 6 7 8นะครับสูงสุด ทำเรตติ้งเอาไว้ดีแล้วเป็นละครที่กระแสก็ดีนั่นก็เรื่องหนึ่ง นะครับและตอนนี้เนี่ยตัวน้องเองก็ไปสังกัดที่ช่อง 7 แล้วนะครับละครเนี่ยเยอะแยะมากมายฐานแฟนคลับเพิ่ม เยอะเลยนะครับแล้วจะเห็นว่าละครที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะเห็นว่าเรตติ้งสูงนะอย่างคุณหนูเรือนเล็กนะครับตอนนั้นเนี่ย อาจจะพูดกันตรงๆนะครับในเรื่องของกระแสอะไรก็อาจจะยังไม่ได้มากมายแต่เรตติ้งสูง สูงสุดคือ 7 เลยนะคุณผู้ชม พอมาร้อยป่าอีก ร้อยป่า หู ฟาดหมดเลยทุบหมดเลย เรตติ้งไปถึง10เลยคุณผู้ชมที่สูงที่สุดอ่ะ มันเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น น้องปูเป้นี่แหละเป็นนางเอกที่กระแสดีแล้วน่าจับตามองมากๆจะเห็นว่า เล่นเรื่องไหนเรตติ้งดีหมดเลย คือเวลาเขาเดี่ยวๆแล้วนำนะเรตติ้งเนี่ยสูงเพราะฉะนั้นพิกุลทองเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเรตติ้งปัง น่าจะเรตติ้งสูงนะครับเท่าที่ตรวจสอบดูเนี่ยกระแสก็ดีมากคนเนี่ยก็พูดถึงแล้วก็รอดู นะครับ ละครเขาเนี่ย ปีนี้ไปจนถึงปีหน้าเลยอ่ะ65นะโอ้โหจอกี่เรื่องคุณผู้ชมตอนนี้ก็3อารมณ์พิกุลทอง4นะก็จะมีอะไรอะคทาสิงห์ รังรักพรางใจ บ่วงวิมาลาแล้วก็ลุ้นเพลิงกินรีอีกคุณผู้ชม พิกุลทองอีกพิกุลทองเดี๋ยวมีนาได้ดูแล้ว เยอะมาก เพราะฉะนั้นจับตาดูดิว่าเป็นละครที่น่าจับตาดูคือถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชมพิกุลทองเวอร์ชันก่อนหน้านี้เวอร์ชันน้องนีน่า มันก็ยังเป็นช่วงที่ทีวีดิจิตอลยังไม่มานะครับช่องมีน้อย โซเชียลไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ปัจจุบันนี้เรตติ้งในยุคนั้นมันก็แบบ10นี่ ถือว่าน้อยนะ15 20นี่โอ้โหเยอะ คือเรตติ้งมันขนาดนั้นเลยนะโอ้แต่ยุคนี้ประมาณ5เนี่ยว่าก็โอ้โหกรี๊ดลั่นละดีใจลั่นละ เรตติ้งตอนนั้นมันสูงแล้วก็มีการเพิ่มตอนในตอนเด็กด้วยเพราะว่าแบบกระแสดีเรตติ้งดีเพราะฉะนั้นเวอร์ชันนี้น่าจับตามองน่าจับตาดูว่าเขาจะนำเสนอยังไงจะเล่ายังไงเพราะว่าหลังจากที่เราดูเรื่องพระสุธนมโนราเนี่ยก็จะเห็นว่าเนี่ย เป็นเวอร์ชั่นที่หลายคนชมเยอะกลับมาทำใหม่เพิ่มตัวละครเพิ่มเทคนิคอะไรแต่ว่าเสียงชมนี่แบบโหเยอะสุดๆโคตรเยอะต้องบอกงี้เยอะจริงๆพิกุลทองก็เลยว่าเป็นละครที่ หลายคนก็น่าจะจับตาดูบวกกับตัวนางเอกอีกนะครับฐานแฟนคลับที่มันก็เยอะขึ้นน่ะ หลายคนก็น่าจะจับตามองอาจจะมีกลุ่มที่ว่าไม่ได้เคยดูละครพื้นบ้านแล้วมาดู เพราะน้องปูเป้ด้วยนะครับแต่ก็อาจจะ ต้องรวมทั้งหมดนะในภาพรวมทั้งหมดอันนี้ต้องไปรอติดตามแต่เห็นว่าน่าลุ้นจริงๆ อาจจะกลับมาทุบเรตติ้งนะครับของจักรวาลสามเศียรเพราะว่าถ้านับจากหลังจากจบสังทองมาเนี่ยเรตติ้งก็ถือว่าสูงในกลุ่มเช้าอ่ะคือทำได้ขนาดนี้แต่ว่า สูงแบบพุ่งไปเลยอ่ะ ก็ยังไม่มีให้เห็นหลังจากจบสังทอง นะอันนี้ก็ว่ากันตามจริง เพราะฉะนั้นรอติดตามนะครับปัจจัยหนึ่งที่ ถ้าดินวิเคราะห์ โอเคช่องมันเยอะขึ้นด้วยนะครับ2ออนไลน์ ออนไลน์ซึ่งมันจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่เราแบบเฮ้ยจะต้องตื่นมาดูนะอะไรเงี้ย มีออนไลน์ เพราะฉะนั้นติดตามไปด้วยกันคุณผู้ชมอยากพูดถึงพิกุลทองยังไงบ้างนะครับมาคุยกันใต้คลิปแล้วก็รอดูเลยนะครับคุณผู้ชมบอกใบ้ให้นิดนึงจะมี ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กระแสดีมากๆเหมือนกันจะเล่นละครเรื่องนี้ด้วย <laughs> บอกสั้นไปไหมอ่ะเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณที่มาติดตามรับชมสวัสดีครับ